ดีแทค เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ทางบริษัท โทเทิล แอคเซนส์ คอมมูนิเคชั่น จำกัดมหาชน หรือ ดีแทค จัดงาน โจอี้ฟิต ดินเนอร์ทอล์ค เพื่อตอกย้ำความเป็นผู้นำในตลาดสมาร์ทโฟนราคาประหยัดของ ดีแทค โฟน ด้วยความสำเร็จจากการจำหน่ายโจอี้จัมป์และโจอี้จัมป์ทูทั้งสองรุ่น ที่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี อีกทั้งยังเปิดตัวสมาร์ทโฟน สอง ซิม โจอี้ฟิตรุ่น สี่จุดศูนย์ และโจอี้ฟิตเซลฟี่รุ่น สี่จุดห้า ภายในงานมีการรับประทานอาหาร พบปะพูดคุยระหว่างผู้บริหารและสื่อมวลชน อีกทั้งยังมีกิจกรรมแจกของรางวัลอีกมากมาย